สดีครับนะครับ ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตเต้น ท่าดิบในเพลงขออยู่ด้วยคนนะครับ มีอยู่ 4 8 ด้วยกัน 4 วอนะครับ เราจะเริ่มจาก 8 แรกด้วยขาขวานะฮะเดี๋ยวขอเริ่มสาธิตด้านหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะสาธิตด้านหลังให้ดูนะครับ โอเค ขอขาขวาถอยขวานะ 1 2 ข้าง 3 และ 4 ขาซ้ายนิวยอร์ก 5 6 7 และ 8 ทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ 8 แรกลง 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ 8 8 ที่ 2 ขาขวานะไป 1 และ 2 3 และ 4 4 จังหวะนะ อีก 4 จังหวะใช้ขาขวา turn mambo turn mambo ไป 5 6 7 8 ได้ไหมครับ ขอ 8 ที่ 2 ใหม่นะไป 1 และ 2 3 และ 4 turn 5 6 7 8 นะครับ โอเค ขอ 8 ที่ 1 และ 8 ที่ 2 รวมกัน 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 8 ที่ 2 ครับ 1 และ 2 3 และ 4 turn 5 6 7 8 อ่ะ เรามาดู 8 ที่ 3 นะฮะ 8 ที่ 3 คือการชัดชาออกด้านข้างขวามือตัวเองไป 1 และ 2 กลับตัว 3 และ 4 หลังจากนั้นนะครับ ให้เราบิดเอว4จังหวะให้เป็นเลข8 infinity ไป 5 6 7 8 ได้ไหมครับ โอเค มาหันหน้ามาครับ หันหน้ามา หันหน้ามานะ โอเค ขอ8ที่ 3 นะครับช้าช้าออกด้านข้างไป 1 และ 2 ซ้าย 3 และ 4 5 6 7 8 เยี่ยมมาครับหันหน้ามา หันหน้ามากลับมาที่เดิมแล้ว ขอ 1 2 3 นะครับ 5 6 7 8 1 2 3 และ 4 5 6 7 และ8ที่ 2 1 และ 2 3 และ 4 turn 5 6 7 ออกด้านข้าง 1 และ 2 ซ้าย 3 และ 4 5 6 7 8 โอเค เรามาดู 8 สุดท้ายนะครับ ก็คือการทำแมมโบช้าช้าครึ่งเดียว และหันหน้าไปทางทิศที่เราจะเปลี่ยน ดูนะไป 1 2 3 และ 4 5 และ 6 แยก 7 ชิด 8 จบแล้วครับ แค่นี้นะ โอเค ฝั่งนี้นะ 5 6 7 8 ถอย 1 2 3 และนิวยอร์ก 5 6 8 ที่ 2 1และ2 3และ4 turn 5 6 ช้าๆออกทางด้านข้างขวา1และ2 3และ4เอว5 6ขาขวาแมมโบชาเปลี่ยนทิศ1 2 3และ4 5และ6แยก7ชิด8โอเค แต่นี้ช้าๆนะเราหันหลังให้คนดูแล้วนะครับโอเคช้าๆทีละ8นะ8แรกไป1 2 3และ4 5 6 7และหยุดโอเคหยุดก่อนครับ8ที่2นะไป1และ2 3และ4 turn 5 6 7 8ต่อนะครับ8ที่3ออกทางด้านขวามือไป1และ2กลับตัว3และ4เอว5 6 7 8 8ที่4ขาขวา1 2 3และ4 5และ6 7 8โอเค8แรกไป1 2 3และ4 5 6 7และ8ที่2 1และ2 3และ4 turn 5 6 7ออกข้างครับขวา1และ2 3และ4 5 6 7 8ขวาหันมาที่เดิม3และ4 5และ6แยก7ชิด8โอเคนะครับจบแค่นี้นะครับโอเค